ค่ะอยากที่จะมาเรียนต่างประเทศถ้ามีโอกาสก็มาเลย เพราะว่ามันก็แบบไม่ได้ได้แค่ภาษาแต่ว่าได้ประสบการณ์ชีวิตได้ทุกอย่าง
สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ไปเถอะ เพราะมันดีจริงๆ
การเริ่มต้นที่ดีอะก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็พี่ก็คิดว่าพี่เลือกถูกแล้วที่เลือก NCUK เป็นจุดเริ่มต้นของ Foundation ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโมนะคะ background ก็คือจบม .6 มา เพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียนต่อ Foundation ก่อนที่จะมาปีหนึ่งที่อังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็ที่เลือกมากับ NCUK เพราะว่าเหมือน choice มีเยอะมาก คือมหาลัยที่ co กับ NCUK มีเยอะมากๆค่ะ
ส่วนของมิ้นนะคะ ตอนม.5 ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอเมริกา แล้วก็โดนโควิดพอดี พอกลับมาที่ไทยก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากซ้ำเพราะมันจะเสียเวลา เราก็เลยได้ข้อมูลมาจากทางโครงการแลกเปลี่ยนเขาแนะนำมาเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเรียนแค่ 9 เดือน แล้วก็เราก็มาต่อที่อังกฤษได้เลย มันก็ประหยัดเวลา แล้วก็มันมี choice ให้เลือกเยอะค่ะ อย่างที่โมพูดไป แล้วเราก็รู้สึกว่าที่เราเลือกมานี่ก็ดีมากๆแล้ว อันนี้เป็นตึกของ engineer ค่ะ มันให้ feel แบบ business นิดนึงอย่างที่โมบอก ตรงนั้นก็จะมี Hard Space ก็เป็นตึก engineer เหมือนกัน แล้วก็พอเดินขึ้นไปเรื่อยๆฝั่งนู้นเนาะ ตรงขึ้นไปก็จะเป็น Art Tower ขึ้นชื่อเรื่องที่มีลิฟต์ขึ้นลงเอง ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Diamond แล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช่เด็กนักเรียนที่เนี่ย มันจะเข้าไม่ได้นะหลัง6 โมงอะเพราะเขาจะต้องตรวจบัตร <laughs> ของเรา ใช่ เขาจะมีสแกนบาร์โค้ดอยู่ด้วย ตรงนี้เราก็มีหลายอย่างเข้ามาแล้วจะให้แบบ vibe แบบ engineer นิดนึง เพราะว่าทางนู้นอ่ะก็มีห้องทำงานแหละ ชื่อ MindSphere มองลงไปข้างล่างอ่ะมันก็จะเป็นห้องเลคเชอร์1 ถึง 7เลคเชอร์อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ขึ้นมาข้างบนดีกว่า ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 4 แล้วนะคะ เราอยากพามาชั้น 4 เพราะว่ามันมีหลายห้อง มี Silent Study ซ้ายขวา เป็นห้องที่แบบว่าเงียบมากๆ เงียบแบบเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นอะ <laughs> แล้วก็ห้องพวกนี้ จริงๆเราสามารถ book ห้องได้จากในแอปของมหาลัยก็คือ iSheffield เขาก็จะมีอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะเราก็จะไม่ค่อยนั่งตรงนี้หรอก เพราะมันเงียบเกินไป เราก็จะนั่งแบบตรงกลางบ้าง เวลาเราติวกับเพื่อนใช่ไหม แล้วก็มันมีห้อง media ด้วย ห้อง media ไว้ตัดต่อ มีคอม มีอุปกรณ์ให้หลาย ๆ อย่าง มีไมค์ด้วย
ค่ะก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะโมจะพาเข้าไปดูหอโมค่ะ ก็โมอยู่ตรงนี้เป็นหอสตูดิโอค่ะ แต่ว่าเขาจะมีหลาย type ห้องให้เลือก ก็มันจะมี facility ที่ดีมากๆ ก็คือเหมือนจะมี breakfast ให้ด้วยตอนเช้าก็คือจะเป็น grab and go breakfast ค่ะ ก็จะเป็น snack bar หรือว่าเป็นนมหรือว่าเป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นห้อง pantry room ตรงนั้น ค่ะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้องโมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสตูดิโอนะคะ ประมาณ 170 ต่อ week ค่ะ ปีที่โมอยู่ ก็เข้ามาได้เลยค่ะ ก็จะรกๆหน่อยนะทุกคนอยู่จริงอะไรจริงก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเครื่องครัวประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามี oven ให้มี stove ให้ก็ทำกับข้าวได้ค่ะ ก็ประหยัดไปอีกด้วยทำกิน
อันนี้เป็นแบบแคบหมูใช่ไหมที่ขายในพวกแบบ grocery ทั่วไป อันนี้ก็เดี๋ยวลองมาชิมกัน ราคาประมาณปอนด์นิดๆก็40กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ลองนะ ก็ถ้าคิดถึงไทยก็มาลองซื้อกินได้ น้ำพริกหาซื้อตามร้านไทยอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ
ก็ฟ้าหางานพาร์ทไทม์เองจากที่เข้าไปในเว็บไซต์ชื่อว่า indeed.com มันเป็นเว็บไซต์ใน UK ที่ค่อนข้างดังในการเรื่องหางานทำว่าจะเป็นพาร์ทไทม์หรือว่า full time ส่วนของฟ้าเนี่ยหางานจากเว็บนี้ด้วยตัวเองก็คือการยื่น CV เข้าไป แล้วก็พอยื่นไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะ direct กับ นายจ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบค่าแรงอะไรเงี้ยที่นี่ส่วนมากเขาจะจ่ายเป็นชั่วโมงซึ่งมันจะเป็น minimum wage ซะส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการจ้างงานของกับนายจ้างแล้วก็ตัวเราด้วยอย่างของฟ้าเองเนี่ยได้ชั่วโมงละ9ปอนด์50ต่อชั่วโมง ฟ้าคิดว่าส่วนใหญ่คืออยากมีเงินสำหรับที่แบบใช้ไว้ใช้เองด้วยส่วนตัวแล้วก็เหมือนอยากทำงานเอาประสบการณ์ด้วย
ก็พี่คิดว่าการเริ่มต้นที่ดีอะก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วก็พี่ก็คิดว่าพี่เลือกถูกแล้วที่เลือก NCUK เป็นจุดเริ่มต้นของ Foundation ค่ะ
ใครอยากที่จะมาเรียนต่างประเทศถ้ามีโอกาสก็มาเลย เพราะว่ามันก็แบบไม่ได้ได้แค่ภาษาแต่ว่าได้ประสบการณ์ชีวิตได้ทุกอย่าง รู้สึกถึงใจถูกค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเรียนอะไรก็ตาม อยากให้ตั้งใจเรียนกันมากๆสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ไม่ต้องคิดเยอะไปเถอะ เพราะมันดีจริง ๆ อย่างที่โมบอกไม่ใช่แค่อังกฤษมันก็มีหลายที่เนาะอย่างของ NCUK เขาก็มีนิวซีแลนด์มีออสเตรเลียมันก็มีอีก มันได้ culture หลาย ๆ อย่างได้ experience หลายอย่าง อย่างบางคนที่ไม่เคยอยู่คนเดียว <laughs> อย่างเราอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบโอเค ต้องมาเรียนรู้แหละทำกับข้าวยังไงซักผ้ายังไง
ที่บ้านก็ไม่ทำเลยก็ปีนี้ก็ทำเป็นหลายอย่างอยู่นะ
ใช่ น่าจะได้ skill การทำอาหารเยอะอยู่ มันคุ้มกับชีวิตจริง ๆ เว้ย ต้องมาลอง